สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ วันนี้คุณสุนำเสนอนะคะมะลิสีชมพูนะคะ สีชมพูอันนี้ ST 22นะคะ เป็นไหมเบอร์20นะคะ ยาว22แขนยาว18 19นะคะ เป็นเกล็ดพญานาค2ชั้น3ชั้นนะคะ อันนี้ก็แขน3ชั้นนะคะ โอเค ใส่ซับสีชมพูนะคะซับนี้ยังไม่สอยยังไม่สอยค่ะยังไม่สอยนะคะก็คอก็ เจ็บเรียบร้อยนะคะนี่คือด้านหน้านะคะเดี๋ยวคุณสุให้ดูด้านหลังเนาะ ด้านหลังนี่คุณสุทำขึ้นมาอีกแล้วเวลาวิ่งโซ่ด้านหลังเนี่ยเราวิ่งโซ่6นะคะ6 5 4 3นะคะแล้วก็มาไฟอีกแล้วก็มาขึ้นโซ่2รัดแล้วก็ค่อยมาทำเกล็ดหอยนะคะก็เพื่อให้มันขึ้นมาสูงนะคะแต่ข้างหน้าเนี่ยเราต้อง marker ตรงไหล่หวายนะคะตรงไหล่แต่ลงมาเนี่ยจากเนี่ย ลงมาเราวิ่งแค่ โซ่3โซ่3สลับ2แล้วก็2เพื่อให้มันต่ำลงมาเพื่อให้มันต่ำกว่าที่จริงเราทำหน้าต่ำหลังสูงอยู่แล้วแต่เราต้องการให้มัน ใส่สบาย สบายขึ้นสบายกว่าเก่าเราก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะแนะนำเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ เคล็ดลับเล็กน้อยนะคะ นี่สุก็ใส่ชุดให้หนัง ออกมาก็สวยนะคะเดี๋ยวสอยซับแล้วก็ปรับผ้านุ่มนะคะ สอยซับปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็ตากแดดแล้วเตรียมส่งเนาะ โอเคมีขี้ได้นิดนึง <laughs> ลืมตัดนะคะ อัดคลิปสั้นๆให้ชมนะคะเพราะว่า ของคุณก่อมจันนะคะ กล่อมจันนี่สั่ง4ผืนนะคะ4ตัวนะคะก็ ต้นเทียนกำลังทำนะคะอีก4วันเนาะก็รอกันไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ